สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับนะข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน เอฟ ซี ครับข่าวด่วนนะครับสื่อใหญ่ขยี้พ่อน้องนะครับพ่ออนามัยไม่จบนะพี่ครับล่าสุดนะครับออกมาลงข่าวอีกแล้วนะครับรอบนี้เป็นผู้ชายครับก็ขอบคุณนะครับ เครดิตนะครับช่องไทยนิวสื่อช่องไทยนิวครับได้ออกมา พูดถึงประเด็นที่พ่อน้องนะครับได้ออกมา พูดถึงเฝ้ารากมะม่วงแล้วก็ได้พูดถึง ตำรวจผู้ใหญ่ที่แห่กันมาที่บ้านคลิปนี้นะครับนำเสนอไม่ไม่มีไม่ได้มีเจตนาที่จะไปหมิ่นใครนะครับอยากให้สังคมได้เข้าใจกัน วันนี้ก็เลยนำเสนอคลิปนี้นะครับนะให้กับพี่น้องประชาชนได้สดับรับชมกันนะครับตอนนี้นะครับสื่อใหญ่ก็ เล่นข่าวเรื่องนี้แล้วขอบคุณมากๆครับอย่างน้อยเรื่องนี้ต้องเราต้องตีแผ่ให้กับสังคมไม่รู้ความจริงอะไรจริงอะไรไม่จริงเราไม่สามารถที่จะไปตัดสินได้ ให้สังคมตัดสินครับกับสิ่งที่พูดขึ้นนะครับนะล่าสุดครับนะก็ขอบคุณนะครับนะช่องไทยนิวด้วยครับนะเดี๋ยวเราไปฟังบางช่วงบางตอนกันครับไปครับ
อนามัย นะแต่วันนี้เขาเลิกรากับแม่น้องชมพู่ไปแล้วนะครับ จู่ๆพ่ออนามัยมีการออกมาพูด ผ่านทางไลฟ์สดทาง TikTok แล้วก็ทางช่อง YouTube ของเขาอะนะครับ ก็มีการย้อนไปในวันนั้นเนี่ยนะครับที่มีการตามหาตัวฆาตกรตัวจริงกันอยู่เนี่ย พ่อนายบอกว่าตำรวจเนี่ยเออก็สงสัยว่าเป็นใคร นะ ซึ่งวันนั้นถ้ารู้เนี่ยว่าเป็นคนนี้เนี่ย นะก็จะไปจัดการในวันนั้นนะเออก็สงสัยก็จะไปจัดการคนนี้แหละนะจะให้ไปเฝ้ารากมะม่วงพ่อบอก นะจะเอาให้ให้หนักเลยแต่ปรากฏว่าทางก็โทรไปหาตำรวจ นะปรากฏว่าตำรวจก็แห่มากันเลยระดับผู้กงผู้การของสตช.บินด่วนมา มาพบ ในตอนนั้นแล้วก็มาห้ามปรามบอกให้ใจเย็นๆนะให้ใจเย็นๆให้อดทนนะ ก็คือที่เล่าเนี่ยหลวงพ่อบอกไม่ได้มาอวดอ้างอะไรนะว่าตัวเองเก่งอย่างนู้นอย่างนี้แต่เขาทำกับลูกเรา นะก็มีการร้องห่มร้องไห้นะครับในในวันนั้นนะตัวของนายตำรวจระดับสูงเนี่ยก็บินมาบอกว่าให้ใจเย็นๆอดทนไว้ใกล้แล้ว ใกล้จะจับได้แล้ว นะแล้วก็คือเขาก็กลัวอยู่ประมาณสี่เรื่องหลักๆพ่อบอกแต่ก็ไม่ได้บอกว่าเรื่องอะไรนะครับเออ ก็ย้ำว่าถ้าวันนั้นเนี่ยตำรวจไม่ห้ามก็จะเอาให้เป็นปุ๋ยนะครับอยู่ในรากมะม่วงเลย ว่าอย่างนี้ก็มีการออกมาเล่า ใน TikTok นะครับอ่ะลองฟังดูแล้วกันนะพ่อก็คงจะอัดอั้นตันใจเพราะคนถามเยอะหลังจากลุงพลเนี่ยถูกศาลพิพากษาจำคุกครับ
พี่พี่ ลองดูคลิปอยู่ในช่องแปดนะครับนั่นแหละครับแต่มีอย่างไรมันเง่าโพดปีที่แล้วนะครับ มันชื่อคลิป มันชื่อคลิปว่าชาวบ้านกกอกแฉนะครับ นะครับพิมพ์ว่ากกอกเนี่ยนะครับนั่นแหละจะเห็น มี มีสัมภาษณ์ที่เขาเห็นรองเท้าน้องนะครับ นะครับวันนั้นนะครับทำไมเขาถึงโดนนะครับพี่เข้าไปดูนะทำไมเขาถึงโดนนะครับ ผมมีพยานมีหลักฐาน มันแน่นนะครับดินไม่รู้ดอกครับ พี่ไม่ต้องมาถามผมนะครับพี่จะรู้เลยครับพี่ไปดูเลยผมว่า รองเท้าสอง วันที่เขาสัมภาษณ์ โอ้เสียเราแบบไหนเนาะที่ คนที่เจอรองเท้านะครับ นะครับ พี่ไปดูเด้อพี่ไปดู ใครไปชวนเจอน้องก็กับมันนั่นแหละครับเข้านั่นแหละครับมันแหละเห็นก่อนครับอืมถ้าไปครับเกือบอยู่โมงนึงถ้าไป เจอน้องนะครับนั่นแหละกับมันแหละครับ
อืม
อืมก็บอกนะครับไปเบิ่งข้าวได้ครับไปเบิ่งข้าวได้เด้อ อย่าพาอย่าพาพูด ทำไมเขายิ่งโดนใช่ไหมใช่นั่นแหละครับมันมีหลายอย่างครับหลายสิ่งหลายอย่างครับ คลิปนี้ใช่แล้วครับไปดูได้ครับพิมพ์คำว่าชาวบ้านกกอกแฉนะครับ
อืมเดี๋ยวจะเข้าไปดูครับไอ้ที่ครับ
พิมพ์เข้าไปดู
ช่องแปดนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปดูให้ครับนะ
หน้าปกจะมี รูปผู้ชายชาวบ้านกกอกนะชาวบ้านกกอกนะครับ อาจจะพูดภาษากลางไม่เก่งนะครับผมเนี่ย
อืม
แล้วก็ป้าคนที่เจอรองเท้านะครับนั่นแหละ นะครับนี่คือ ข่าวช่องแปดนะครับพี่พิมพ์เข้าไปดูด้วยครับพิมพ์เข้าไปดูเลยครับ ข่าวข่าวเมื่อปีที่แล้วนะครับ พิมพ์เข้าไปดูนะครับเด้อเด้อเด้อครับเด้อ เห็นแล้วจะเข้าใจแบบละเอียดละเอียดเลยครับผมถ้าผมถ้าผมคิดในใจนะเขาเห็นเหมือนเลยแหละครับแต่เขาไม่กล้าว่าวครับ เขาไม่กล้าเป็น อ๋อพี่ปิ๊กไปดูแล้วพี่ปิ๊กครับอันเขาบอกกล้าว่าวครับเขากล้าว่าวนะจบเกมตั้งแต่มื้อนั้นนะครับ อืม อืมผมว่าเขานั่นแหละโอ้ยไม่อยากว่าวเขาสิยุ่งยากนั่นแหละก็บอกบ่ยุ่งยากหรอกเพราะว่าผ่านไปแล้วครับตัดสินแล้วนั้นน่ะตำรวจ ตำรวจบอกเลยว่าสงสัยใครแล้วว่าเป็นคนนี้นะ ผมจะไปจัดการครับพี่ จะให้ไปเฝ้ารากมะม่วงนะครับ อ่าแบบ โอ้หนักอยู่นะครับเสียงดังครับชีพเลยครับนู่นสวนยางนะครับ พอดีเขากิ้งเดียวไปแล้วก็ ทาง ผู้การแบบ ผู้การนพสินอ่า ท่านรองจอ อะไร มาพบเลยครับร้องไห้เลยครับแอบมาพบใกล้ๆครับอยู่ในบ้านร้องไห้เลยผมจะให้มันไปเฝ้ารากมะม่วงนะครับสมัยนั้นนะครับจริงนะครับผมนะผมว่าจริงอยู่ นะครับมาห้ามปรามไว้ให้ใจเย็นๆใจเย็นนะพ่อใจเย็นนะพ่ออืม นะครับสมัยนั้นเนาะ อืมอันนี้เล่าความจริงนะผมไม่ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ว่าอด อวดอ้างหรือว่าเก่งเด่นดีอะไรนะทำกับลูกเราเนาะนั่นแหละ อืมผมจะร้องไห้ครับระดับสูงเลยบินมาเลยครับ มามาปาม บินมาคืนนั้นเลยครับมามามาปามให้ผมใจเย็นใจเย็นอดทนไว้ใกล้แล้วใกล้แล้วนะใกล้แล้วใกล้จะจับแล้ว ก็กลัวก็กลัวเสียเรื่องครับใกล้แล้วอย่าเพิ่งเอาไปเป็นปุ๋ยเนื้อรากมะม่วงเลยอย่าเพิ่งเลยอย่าเพิ่งเลยนะครับ นั่นแหละอันนี้ผมเล่าความจากใจนะพี่ตอนที่พี่ถามมาอยู่ใน TikTok ก็ถามมาเยอะครับวันนี้ผมขอเล่า นะครับ คนเป็นพ่อเนาะครับคนเป็นพ่อนะครับเรารู้แล้ว แถมพี่ๆครับแถมยังใส่ร้ายว่าเราเป็นผู้คนทำคนกระทำนี่มันมันเจ็บใจนะพี่นะครับ มันน่าจะเอาไปทำปุ๋ยในรากมะม่วงเลยครับนั่นแหละครับนั่นแหละผมร้องไห้เลยครับวันนั้นนะ
นี่ครับพี่ครับก็เป็นการนำเสนอข่าวอย่างตรงไปตรงมาก็ให้สังคมได้รับรู้ครับขอบคุณสื่อไทยนิวนะครับที่นำเสนอข่าวคลิปนี้ ให้กับพี่น้องบางปะโอนได้เห็นนะครับถึงพฤติกรรมต่างๆอะไรต่างๆนานะครับสังคมก็ตัดสินกันเอาเองนะครับว่าถูกผิดนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณด้วย เอฟ ซี ครับคลิปนี้ไม่มีไม่ไม่ไม่ได้มีเจตนาที่จะไปหมิ่นประมาทใครนะครับนะก็อยากให้ทุกคนนะครับได้เสพข่าวอย่างตรงไปตรงมาเป็นสื่อกลาง ให้กับพี่น้องประชาชนครับตอนนี้ก็เป็นข่าวโด่งดังอีกแล้วนะครับนะขยี้ข่าวกัน แล้วเมื่อวานพี่ครับโอ้โหพี่น้องเอ้ยพี่น้องบางปะโอนกุ๊บกุ๊บคณีครับ เดี๋ยวเราเราไปดูใน อี พี ต่อไปนะพี่ครับวันนี้ก็สัปดาห์นี้ก็ขออนุญาตนะครับจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับใครก็มาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ครับสวัสดีครับ